Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กองทัพบก สั่งยกเลิกแบนลาซาด้าแล้ว ส่งเข้าไปในค่ายทหารได้ตามเดิม เผยเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ให้สอดคล้องเปิดประเทศ วันที่ 20 มิถุนายน พันเอกหญิง สิริจันทร์งาทอง รองโฆษกกองทัพบก เปิดเผยภายหลังการประชุมของกองทัพบกว่า พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.กล่าวถึงการปฏิบัติของกองทัพบก ตามแนวทางของรัฐบาล รองรับการเปิดประเทศในเดือนกรกฎาคม หลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย โดยให้ทุกหน่วยงานดำเนินการตามแนวทางดังกล่าว รวมทั้งดำรงศักยภาพทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชน และให้การสนับสนุนภาคส่วนต่างๆ รองรับสถานการณ์โควิด-19 ที่มีความเป็นไปได้ในอนาคตด้วย พันเอกหญิงสิริจันทร์กล่าวอีกว่า ส่วนการที่กองทัพบกมีมาตรการห้ามหน่วยทหารสั่งสินค้าและไม่อนุญาตให้ส่งของจากแพลตฟอร์มออนไลน์บางบริษัทเข้ามาในพื้นที่หน่วยทหารของกองทัพบกเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากแพลตฟอร์มดังกล่าวเผยแพร่สื่อโฆษณาด้านการตลาดด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งปัจจุบันกิจกรรมสื่อโฆษณาด้านการตลาดดังกล่าวได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว อีกทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับบรรยากาศการเปิดประเทศและการกลับมาประกอบกิจการของภาคธุรกิจต่างๆ กองทัพบกจึงแจ้งยกเลิกข้อห้ามสั่งและส่งสินค้าจากแพลตฟอร์มดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ